ชิวๆกันชิวๆกัเนเรียนได้อยู่แล้วไม่ต้องรอนเยอะ four three step นี้คอร์ด back ครับคอร์ด back ครับเลขคือครับเก็บไว้มาโกครับมามาโกัีเวครับ step นี้ใหม่คอร์ดแบ็คครับคอร์ด back ครับเลขคือครับเบสิ c นะเพิ่มความแข็งแรงครับ four three s t e ไม่ยากท้ไม่ยากท้าไม่ยากทุกคิดาปมามโบ๊ครับมา้ครับมับบ๊ทีวีมาร์คสเตตินี่คอดไปครับทำช้าก็ได้นะเล็กเธอคิดไปัโบมาามัโบทีวีใครว่าเร็วก็เก้าสั้นสั้นสติกนี่คอดไปครับคอดไปครับเล็กเธอเธอคิดไปม แม่ชุกได้ไม่ชุกเป็นตัวอย่างไมตชุไม่เต้นแรงสเตปนี้คอร์ดแบงครับคอร์ดแบงครับเล็กเกอร์ครับเก็บบาบาโกครับมาร์ทมูเตอร์มูเต,ตอร์ืสเตปนี้ เบนะสินะเสิตนี่กอดไปครับห,ห,ห,หน้าแดงขุงตปางเลยเสิตนี่กลอดไปครับกลอดไปครับลเล็ก็ครับ,บที่ความบางกครับมาครับซีีครับ ลิกเธอรียบวมม่ามาังโกเราหมาดฟรีเว้ยงมั่นใจในการหมุนสติสดนี้จะได้สวยๆเหมันโดตคนมุนสวยมากสตโอเค